ไปเริ่มกันที่แถวบ้านเรากันก่อนเลยนะครับคุณนพรัตน์
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่ตามกันนานนะครับ โดยล่าสุดกองกำลังชาติพันธุ์กะเหรี่ยงได้ถอนกำลังของตนออกจากเมืองเมียวดีที่ติดชายแดนไทยแล้ว หลังกองทัพเมียนมาโจมตีรุกโต้กลับ อ้างอิงจากคำพูดของโฆษกกองกำลังดังกล่าวในวันพุธตามรายงานของรอยเตอร์ครับ สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNU ได้ถอนทหารเป็นการชั่วคราวจากเมืองเมียวดีตามการเปิดเผยของโฆษก KNU ซอตอนีที่กล่าวหลังจากกองทัพเมียนมาส่งทหารกลับเข้ามาในพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเมืองเมียวดีอันเป็นช่องทางการค้าระหว่างประเทศมูลค่ากว่า 1,000 ล้านดอลลาร์แห่งนี้ครับ เมียนมาติดอยู่ในสงครามกลางเมืองระหว่างกองทัพเมียนมากับพันธมิตรกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ที่ผนึกกำลังกันแบบไม่แน่นแฟ้นนักรวมทั้งกลุ่มเคลื่อนไหวฝ่ายแข็งข้อต่อต้านที่เกิดขึ้นหลังรัฐบาลทหารก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนเมื่อปี 2021 ด้านกองกำลังแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNA กลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ซึ่งมีประวัติว่าเคยเปลี่ยนขั้วการสนับสนุนมาก่อนได้เข้ารื้อแผงกั้นและลาดตระเวนทั่วเมืองเมียวดีที่มีผู้คนราว 200,000 คนอาศัยอยู่ตามการเปิดเผยของประชาชนในพื้นที่ซึ่งไม่ประสงค์ออกนาม2รายครับ ภาพจากโพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์ของกลุ่มสนับสนุนรัฐบาลทหารเมียนมาเผยให้เห็นทหารของกองทัพเพียงหยิบมือนำธงชาติเมียนมาขึ้นสู่ยอดเสาในฐานทัพที่ KNU เข้าควบคุมได้เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ซอตอนีโฆษก KNU ระบุด้วยว่ากองทัพเมียนมาเดินหน้าปฏิบัติการรุกโต้กลับเพื่อยึดเมืองเมียวดีคืนได้เข้าถึงพื้นที่โดยความช่วยเหลือของกลุ่ม KNA และกล่าวว่าทหารกองกำลังปลดปล่อยชาติกะเหรี่ยงหรือ KNLA จะทำลายกองทัพเมียนมาและกองกำลังสมทบที่ตบเท้าเข้ามาในเมียวดีโดยไม่ได้ระบุว่าท่าทีต่อไปของกลุ่มติดอาวุธนี้คืออะไรกันแน่ ด้านกองทัพเมียนมาและกลุ่ม KNA ไม่ได้ตอบกลับการติดต่อเพื่อขอความเห็นของรอยเตอร์ทางโทรศัพท์ในช่วงเวลาที่รายงานข่าวนี้นะครับ
ครับกลุ่ม KNA ซึ่งเคยเป็นพันธมิตรกับกองทัพเมียนมานะฮะยืนยันความเป็นอิสระจากกองทัพเมียนมาที่อ่อนแอลงในปีนี้แต่ไม่เคยประกาศความเป็นพันธมิตรร่วมกับฝ่ายแข็งข้อต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาแต่อย่างใดนะครับหลังจากที่แยกตัวออกมาจากกลุ่ม KNLA เมื่อช่วงปี 2010 กลุ่ม KNA เคยเป็นที่รู้จักในชื่อกองกำลังป้องกันชายแดนรัฐกะเหรี่ยง ภายใต้การนำของซอซิตูนะฮะซึ่งกลางอังกฤษได้ออกมาตรการลงโทษเขาในโทษฐานค้ามนุษย์จากบทบาทสำคัญในกองกำลังกลุ่มนี้และการมีผลประโยชน์ด้านการค้าในเมียวดีและพื้นที่ใกล้เคียงอย่างมีนัยสำคัญซึ่งรวมถึงธุรกิจการพนันและศูนย์ call center ด้วย ในวันพุธนะครับกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้ระบุว่าการต่อสู้ในเมืองเมียวดีได้ผ่อนกำลังลงแล้วและหวังว่าจะกลับมาเปิดพรมแดนการค้าได้อีกครั้งพร้อมบอกว่าพลเมืองเมียนมาส่วนใหญ่ก็กลับภูมิลำเนาไปแล้วด้วยนะครับแต่ยังมีอีก650คนที่ยังปักหลักอยู่ในฝั่งไทย นายนิกรเดชพลางกูลนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศไทยกล่าวว่าสถานการณ์ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแต่ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปเนื่องจากมีความไม่แน่นอนสูงและสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาโดยประเทศไทยได้รับรายงานว่าอาจมีการหารือกันระหว่างฝ่ายคู่ขัดแย้งในฝั่งเมียนมานะครับแต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมเสริมว่าไทยได้เสนอให้ลาวในฐานะประธานหมุนเวียนอาเซียนเป็นเจ้าภาพการประชุมเพื่อหาหนทางยุติวิกฤตในเมียนมาด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับ